ที่หนองคายพุทธศาสนิกชนชาวไทยลาวและนักท่องเที่ยวทำบุญไหว้พระหลวงพ่อพระไสยซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงวันหยุดยาวขณะที่ด่านสะพานมิตรภาพหนองคายคึกคักมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวลาวเดินทางเข้าออกจำนวนมากเจ้าหน้าที่ทั้งตม.และศุลกากรพร้อมให้บริการเต็มที่บรรยากาศการทำบุญและท่องเที่ยวช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ที่จังหวัดหนองคายคึกคักตั้งแต่เช้าครับมีพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวลาวรวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้เดินทางมาทำบุญไหว้พระและนักท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในจังหวัดหนองคายกันเป็นจำนวนมากโดยส่วนใหญ่เดินทางกันมาเป็นครอบครัวและเป็นกลุ่มมาทำบุญไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวโดยเฉพาะที่วัดโพชัยพระอารามหลวงในเขตเทศบาลเมืองหนองคายซึ่งเป็นวัดที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระไสยพระคู่บ้านคู่เมืองพระพุทธรูปที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของประชาชนของสองฝั่งโขงทำให้ภายในวัดโพชัยคึกคักเต็มไปด้วยชาวไทยและชาวลาวตลอดทั้งวันมีทั้งเดินทางมาไหว้หลวงพ่อพระไสยถวายสังฆทานทำบุญหล่อหลวงพ่อพระไสยจำลองและทำบุญซื้อที่ดินให้วัดก่อนเดินทางกลับก็ยังได้บูชาเช่าหลวงพ่อพระไสยเพื่อนำไปบูชาและฝากญาติพี่น้องเพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งในช่วงค่ำคืนปีเก่าจนถึงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดหนองคายร่วมกับวัดโพไซพระอารามหลวงจะได้จัดให้มีพิธีการสวดมนต์ข้ามคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดโพชัยพระอารามหลวงแห่งนี้ด้วย ส่วนที่ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งจังหวัดหนองคายมีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางเข้าออกโดยทางตรวจคนเข้าเมืองหนองคายและเจ้าหน้าที่ศุลกากรเข้มงวดตรวจบุคคลและยานพาหนะพร้อมทั้งอำนวยความสะดวกเพื่อบริการเต็มที่ด้านนายพัฒนพงษ์ตันติวัฒนกุลชัยหัวหน้าฝ่ายบริการศุลกากรที่หนึ่งสำนักศุลกากรหนองคายกล่าวครับว่าทางเจ้าหน้าที่ศุลกากรหนองคายที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำด่านพรมแดนได้เน้นย้ำการป้องกันการกระทำผิดการผิดกฎหมายทั้งการลักลอบนำเข้าสิ่งผิดกฎหมายโดยเฉพาะยาเสพติดและสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ สินค้าลักลอบหนีภาษีศุลกากรรวมถึงการนำเข้าคนต่างด้าวลักลอบเข้าประเทศหากเจ้าหน้าที่ตรวจพบจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีและในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมเพื่อให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าออกในช่วงนี้เพื่อให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วและบริการที่ประทับใจครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์